กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ เรายังอยู่ครบ สาม คนและอยากจะคุยเรื่องข้อต่อตอนนี้
ครับผม
พี่เชอรี่ต้องถามต่อว่าวิธีการป้องกันข้อติด
อืม ครับ
ทำยังไงได้บ้าง
ครับ
อันนี้จะหมายถึงข้อทั่วไปเลยใช่ไหมคะข้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นิ้วข้อเข่า
ใช
ใช่
ใช่ไหมคะ
่
ครับ
วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือเอ่อพยายามให้มีแคลเซียมในกระดูกให้มากที่สุด เพื่อ
อืม
อืม
ป้องกันไม่ให้กระดูกบางแล้วก็มากดทับนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามเอ่อรับประทานอาหารเอ่อนอกเหนือจากกลุ่มแคลเซียมแล้วก็กลุ่มคอลลาเจนเพื่อ
อ
ครับ
รักษาหมอนรองกระดูก
ืม
อื
นะคะ แล้วก็กินกลุ่มอาหารทะเลมันจะให้ตัวน้ำหล่อเลี้ยงข้อนะคะอันนี้เรื่อง
ม อืม
อ๋อ
กินนะคะ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือระวังอย่าให้น้ำหนักตัวเกิน
ครับผม ครับ
พอน้ำหนักตัวเกินต่อให้กินดีแค่ไหนทุกอย่างเก็บสะสมไว้ แต่น้ำหนักที่มันกดทับลงมามันก็
กดลงไปอ่ะ
นะ
ทำให้เสื่อม
นึกถึงการยืนทั้งวัน ทำงานทั้งวัน
ค่ะอิริยาบถในแต่ละวันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
การนั่งนานๆ
ค่ะ
นั่งนานๆ
ครับ
อืม
ดูเหมือนเราไม่ได้ใช้ข้อใช่ไหมคะ
อืม
แต่ข้อมันนิ่งอยู่กับที่
อ๋อ
ครับ
ก็ทำให้เกิดความเสื่อม ก็คือมันมันจะไม่เกิดความยืดหยุ่น
ค่ะ
อืม
เวลาเรายืดออกมาบางทีอาจจะติดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ทุกท่าต้องมีการผ่อนคลาย
โอ้เขาถึงได้บอกว่าบางทีเรานั่งแบบอย่างบนเครื่องบินหรือในรถ เราต้องแบบ
แม้กระทั่ง
ค่ะ
มีการ
ออฟฟิศ
ค่ะต้องมี
ต้องออกกำลังกาย
มีการ
การผ่อน
บ้าง
พักลงไปยืดเส้นยืดสายบ้างนะ
คลาย ค่ะนั่งนานก็ข้อติดยืนนานก็ข้อกดทับ
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องแบบสมดุลค่ะต้องรักษา
ครับ
การใส่รองเท้าส้นสูงเหรอคะพี่เชอรี่
สมดุล ด้วยค่ะการใส่รองเท้าส้นสูงคือการเขย่งตลอดเวลา
ครับ
ทำให้เราเกร็ง
เราไม่รู้ตัว
เราเกร็งนะคะพอเกร็งเนี่ยข้อก็จะเกร็งไปด้วย
ครับ ครับ
เอ็นก็จะเกร็ง
โอ้
ทุกอย่างก็จะเกร็ง ก็เกิดความตึง
อืม
เกิดความตึงค่ะ
ฟังแล้วมันน่ากลัวเหมือนกัน
ครับ เนาะ ครับผม แล้วถ้าเกิดเป็นไปแล้วครับพี่เชอรี่ เมื่อกี้ป้องกันแล้ว
อืม
แต่โอเค อายุมากขึ้น มีกิจวัตรประจำวันที่เป็นไปแล้ว รักษายังไงครับ
คือเป็นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไปแล้วครับครับ
ค่ะ
การรักษาปัจจุบันต้องใช้ยาค่ะ เป็นยาที่เขาเรียกว่ากลุ่มเอ่อขอขอขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ
อืม ครับผมครับ
ค่ะ
เอ็นเซด ก็คือ
เอ็นเสด
ค่ะ
กลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์
ครับ ครับ
อ่า
แต่เป็นตัวที่ลดอาการปวดบวมแดงร้อนที่ข้ออันนี้เป็นการ
อือ
อ๋อ
รักษาอาการ
ฮึ ครับ
พออาการลดลงปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าแล้วมันเกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากกระดูกบางก็ต้องเสริมแคลเซียมเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดจากคอลลาเจนที่ที่หมอนรองกระดูกหายไปก็ต้องเสริมคอลลาเจน
อืม เสริมคอลลาเจนค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดจากน้ำหล่อเลี้ยง คือถ้าคอลลาเจนหายน้ำหล่อเลี้ยงมักจะหายด้วย เติมเข้าไปทั้งสองอย่าง
ไปด้วยกันอืม
ครับครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยต้องรักษาอาการปวดก่อน เพราะถ้ายังปวด
ค่ะ
อืม
อยู่ให้อะไรก็ไม่ไม่อยากจะรับทั้ง
ไม่ไหว
ครับ
สิ้นต้องลดอาการปวดให้ได้ก่อนค่ะ
ครับ ครับ ยาที่พี่เชอรี่ว่านี่เป็นยารับประทานใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่า
ยารับประทานค่ะมีทั้งยาฉีดมีทั้งยาฉีด
ไม่ได้ฉีดเข้าไปที่ข้อที่ปวด อ๋อมีฉีดเหมือนกัน
ซึ่งใช้กรณีที่จำเป็นจริงๆไม่จำเป็น
อ๋อดูมัน
อืม
ก็ใช้ยารับประทานค่ะ
ฟังดูน่ากลัว
ซึ่งยารับประทานก็จะมีสองกลุ่มอีกคือกลุ่มที่ได้ผลดีมากเร็วมาก
อืม ครับ
อ่า
ครับ
แต่จะมีผลในการระคายเคืองกระเพาะอย่างแรง
พอเขาพอเข้มใช่ไหมพี่เขาเข้ม
อ๋อ
เอ่อเขาออกฤทธิ์ได้แรง
ข้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เขาก็จะกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้มีการเสียดสีในกระเพาะ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานหลังอาหารทันทีนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก ตับทำงานหนัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะรับประทานนาน
อืม ครับ
แต่มันหายเร็วคนไข้ก็ติด
นะคะ ค่ะกลุ่มกลุ่มนี้ยอดนิยมที่สุดนะคะเช่น
ครับ
อืม
แอสไพรินอินโดเมทาซินไม่ทราบเคยได้ยินไหม
ครับ
อ๋อ
เอ่ยนะคะ
เคยได้ยินเหมือนกันครับ
อ่ะกลุ่มนี้นะคะแล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่ค่อยระคายเคืองกระเพาะหรอก
ครับ
อืม
หลายๆคนเลือกกลุ่มนี้เลย
ครับ
แต่ปรากฏว่าก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดอุดตันในอนาคต
อ้าวทำไม
โอ้โ
ค่ะ
อะคะ
ฮ
<laughs> เพราะว่ามันทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าเลือดข้น เลือดหนืด เป็นผลข้างเคียง
โอ้ตาย
เพราะฉะนั้นการใช้ยาเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
มีผลข้างเคียงทั้งสิ้น
ไม่ควรซื้อยากินเอง
ครับ
อ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามืก็ต้องใช้ยาด้วย
ม
ครับ
การป้องกันจึงดีที่สุดค่ะ
อืม
คือคุณหมอจะคำนวณให้เราใช่ไหมคะพี่เชอรี่ว่า
ค่ะจะมีการให้ขนาดยาแล้วก็ลดขนาดลงเมื่ออาการดีขึ้น
ครับ
อ๋อ
อืม
จะไม่รับประทานตลอดไปค่ะ
ไอแบบฉีดเนี่ยเขาฉีดอะไรเข้าไปนะคะ
ก็ฉีดนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอินโดเมทาซินอะไรพวกนี้ค่ะฉีดเข้าไปหรือไอบูโปรเฟน
ครับ
ฉีดเข้าไปที่ข้อเลยค่ะ
ค่ะ
ผมเคยเห็นคุณแม่ผมฉีดที่เข่า
อืม
ค่ะ
ครับ
เหรอมดเคยได้ยินบอกว่ามีมีคนที่ทานยารักษาข้อเนี่ยเป็นประจำ
ครับ
มันมีผลข้างเคียงคือทำให้ตัวคล้ำลง
อ่าใช่ด้วยค่ะ ทำให้
อ้อ
อืม
ระบบการสร้างเม็ดสีเนี่ยแปรปรวนด้วย
โอ้โฮ ครับผม
คือเพื่อนเป็นเพื่อนเลยเป็นโรคปวดข้อ
ครับ ครับ
ทานทุกวันหมอบอกให้ทานทุกวันทานไปแล้วก็เป็นผู้หญิงกังวลว่าทำไมฉันดำก็ไปหายามาทานให้ขาวอีกกลายเป็นว่ายาอยู่ทุกอย่าง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อยู่
ครับ
เนี่ยแหละค่ะกลุ่ม
ในทุกอย่างในร่างกาย
เอนเซด นี่แหละมีผลข้าง
ครับ
เออ
เคียงทำให้ผิวหมองคล้ำด้วย
อืมครับ
โอ้โหเครียดอ่ะงั้นอย่าเป็นเลย
งั้นพี่ตั้มแนะนำมดต้องป้องกันไว้ก่อนนะมด
พี่ตั้ม
ครับ
มันมันเบอร์มากกว่านี้ไม่ได้แล้วว่าแป้งไม่มีสีแล้วเนี่ยถ้าเบอร์มากกว่านี้
ฮะ เหรอ อย่าเป็นเลยดีกว่ามดครับผมครับ
ต้องป้องกันดีกว่าเรื่องเรื่องข้อคราวนี้ถ้าเกิดจะป้องกันกับพี่เชอรี่สารอาหารอะไรบ้างเมื่อกี้เราคุยกันละแคลเซียมแน่ๆควรรับประทานวันละเท่าไหร่คะแคลเซียม
ใช่ ครับ
ตัวเลขง่ายๆเลยนะคะของคนไทยนะคะอัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
นี้ไม่ไม่พูดถึงฝรั่งนะคะ
มาตรฐานคน
ค่ะ
ของคนไทยเนี่ยในวัยปกติอย่างพวกเรานะคะ
ไทยครับ ครับ
ซึ่งยังอยู่ในวัยทำงานยัง
หนุ่มสาว
ครับ
ยังหนุ่มสาวนะคะ
ครับ
ก็คือ แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
แปดร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
แปดร้อยมิลลิกรัมต่อวันครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงเด็กกำลังเจริญเติบโต
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ วัยหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่สตรีในระยะที่กำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตรเนี่ย
อืม
ครับ
ต้อง หนึ่งพันสองร้อยมิลลิกรัมค่ะ
อืมครับ
หนึ่งพันสองร้อยมิลลิกรัม
แล้ว แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวันนี่รับประทานอาหารครบห้าหมู่ปกติพอไหมครับปกติอ้อ
ทานอะไร ไม่พอค่ะเพราะอาหารส่วนใหญ่ก็ไม่มีแคลเซียม
นั่นน่ะสิครับ
อาหารที่จะมี
อืม
ครับ
แคลเซียมก็คือกลุ่มที่มาที่กินพร้อมกระดูก เน้นปลาเล็กปลาน้อยปลากรอบ
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่เรากินเนื้อ
กะปิ
ครับ
หมดอะ
เนาะ
<laughs> ค่ะอันนี้จะมีแคลเซียมแต่ต้องทานเยอะๆหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็นม
ครับ
แล้วเพราะว่านมสดหนึ่ง หนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่อง
ครับ
ยูเอช
ค่ะ
ที ที่เรารู้จักกันนะคะจะมีแคลเซียมประมาณ
ครับ ครับ
สองร้อยเก้าสิบมิลลิกรัม
ครับ
เกือบเกือบสามร้อยก็ต้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันๆก็ประมาณสามกล่องครึ่ง
ทานวันละสามกล่อง
อืมครับ
หรือสามกล่องบวกปลาร้าหนึ่งถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ปลาร้านี่ช่วยอ้าว
วันหนึ่ง ปลาร้าพอไหวแต่ว่านมนมสามกล่องครึ่งนึงมันหมดหมดแรงจะ
<laughs> อืม
ใช่ค่ะ
สู้อ่ะ
เพราะคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีเอนไซม์ที่ย่อยนม
ไม่ชอบดื่มนมเอาอย่างนี้ดีกว่าตัวมด
ใช่
ค่ะ
เองอ่ะมันมันไม่ชินอ่ะ
แต่ฝรั่งอาจจะโอเค
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าทานเป็นลิตรๆเลย
ฝรั่งต้องการเยอะกว่าเราเพราะกระดูกยาวกว่าเราด้วย
อ๋อต้องการเยอะกว่าด้วย
อ่า
อ๋อครับ
ดังนั้นการดื่มนมของเขาจะเป็นเรื่องจำเป็นมากๆ
ครับครับครับแล้วอืม
คือคนไทยชอบทานอาหารรสจัดนะพี่เชอรี่ทันทีที่พอต้องไปทานนมมัน
ค่ะ
มันเลี่ยนมันไม่อยากกินมันไม่ถูกปาก
มันคนละเรื่องใช่ไหมคะมันเลี่ยน
ครับ
ไปเรื่อยก็เลยขาดแคลเซียมนะ
ครับ
ยังดีนะคะที่แค่เลี่ยน บางท่านทานแล้วท้องอืด ท้อง
อืม
รอ
เสียคลื่นไส้
อืม
อืม
อาเจียนอีกนะคะ
ครับ
หนัก
ซึ่งตรงนี้ทำให้ทานไม่ได้เลย
ครับ ครับ
เออ
แคลเซียมแล้วพี่เชอรี่แล้วคอลลาเจนล่ะครับ
คอลลาเจนเนี่ยส่วนใหญ่มาจากโปรตีนเกือบทุกชนิด
อืม
ค่ะ
แต่ปัญหามีอยู่ว่ากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยดูด คือมันดูดซึมก็จริงแต่มันไม่ค่อยนำไปสร้างคอลลาเจน
ครับ อ๋อ
จะนำไปสร้างพลังงาน นำไปสร้างภูมิต้านทาน
มันไปไม่ถึงคอลลาเจน
ครับ
นำไปสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนที่ไปสร้างคอลลาเจนค่อนข้างน้อยมากเพราะร่างกายจะมองว่า
อืม
อะไรขาดไปที่นั่นก่อน
อ๋
กลุ่มภูมิต้านทาน
ครับ
อ
ในร่างกายไปสร้างก่อนกลุ่มกล้าม
ครับ
ค่ะ
เนื้อร่างกายไปสร้างก่อน
อ่า
อืม
แต่กลุ่มคอลลาเจนเนี่ยจะเป็นช้าที่สุด เพราะฉะนั้นบางทีกว่าจะได้คอลลาเจนเนี่ยตัวล่ำบึกเลยค่ะ
อื
ที
<laughs> ตัวแบบ
ม
อย่างเงี้ยจะมาฉลาดเชียร์มาแก้มาสร้างพังผืดอะไรก็ไม่รู้นะ
แน่นล่ำบึกเลยค่ะ
ใช่ครับครับผม
เออเพราะฉะนั้นคอลลาเจนเราเลยต้องเพิ่มเข้าไปถูกไหมคะ
ต้องเพิ่ม
เราก็ควรจะได้รับคอลลาเจนประเภทที่แบบว่าร่างกายมองว่าอุ๊ยเป็นแหล่งเดียวกันกับผิวเลยอะไร
อ่
ครับ
อย่างเงี้ยทานปุ๊บตร
ครับ
า
งเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
เน้นๆเข้าไปเลย
ใช่
ต้องอย่างนั้นเลย
ครับ
ตอนตอนทานเข้าไปบอกเขาด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเอาไปสร้างคอลลาเจนนะอย่าเอาไปทำอย่างอื่น
ครับครับ <laughs> เน้นโดยเฉพาะ
เดี๋ยวก็มีคนเชื่อแบบนี้จริงๆอะค่ะ
สั่งไว้เลย พี่เชอรี่ครับแล้วถ้าพูดถึงข้อแนะนำเรื่องแคลเซียมนะครับเรื่องคอลลาเจนไปแล้วมีคำแนะนำพิเศษสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่ออีกเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่ออันนี้หมายว่านอกเหนือจากอาหารใช่ไหมคะ
นอกเหนือจากนี้ใช่ครับ
ค่ะ
ก็วิธีการในการใช้ชีวิต
อืม
อืม
นั่งอย่าหลังโกง
อันนี้สำคัญนะ
อย่าหลังงอนะคะยกของอย่าใช้ตัวหลังเป็นตัวยก
ครับ ครับ อืม
โอ้เป็นประจำก้ม
ไม่หลาย
ให้
ลง
หลายคน
ต้องไม่ก้ม
ไปเลยนะ
ไม่รู้ก้มนี่ยกขึ้นไปแล้วยกเลยจึงต้องย่อขา
ค่ะต้องย่อต้องย่อใช้กล้ามเนื้อ ใช้กล้ามเนื้อมากกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
คืออย่าใช้กระดูกสันหลัง อย่าใช้กระดูกข้อเข่านะคะ
ใช้คนอื่นดีกว่า
ครับ
ใช้คนอื่น
โอเค
ใช้
ค่ะ
โอ้ยอันนี้
คนอื่นให้
ใช้
work
ผู้หญิง
เครื่องทุ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการนั่งพับเพียบ
เลย work ครับผมครับ
มันก็เป็นวัฒนธรรมไทยแต่ในความเป็นจริงก็ไม่เหมาะสมสักเท่า
ครับ
ข้อมันติด
ครับ
ไหร่
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่บางทีเราอาจจะขบขันนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
การนั่งห้องน้ำอะค่ะ
อ๋อ
นั่งชักโครกดีที่สุด
ครับ
ส้วมซึม
ครับ
นั่งยองๆไม่ดี
ไง
อืม
เลยค่ะทำให้แบบมีการแบบงอเข่าเป็นเวลา
ครับ
โอ้
นาน และยิ่งออกแรงเบ่งนะคะ
อืม ครับ
มันก็จะเกิดการแบบงอแล้วก็เกร็งไปหมด
นึกภาพตามนะครับโอเคครับ
ชีวิตมันยากไปหมดอ่ะพี่ตั้มเอาจริงๆแล้วมันจะยากมากตอนจังหวะที่อยู่คนเดียวเราต้องลุก
รู้สึกว่าข้อจะกระทบกระเทือนมาก อืม
แล้วมันไม่ได้แล้วว่า
อ้าว อ่ามีภาพตอนจบอีกครับ
คือเรา เราให้หนุ่มสาวยังพอไหวแต่ถ้าเกิดที่บ้านเป็นคนสูงอายุคุณพ่อคุณ
อืม
ต้องเปลี่ยน
แม่พี่เชอรี่
ใช่
ห้องน้ำนะคะ
ครับ
อ่าเอาอันตราย
บางทีลุกขึ้นมานะข้อต่อนะยังไม่เป็นไรหน้ามืดอีกโอเค
หน้ามืดด้วยค่ะต้องเปลี่ยนนะ
โอ้ยตายแล้ว
ครับผม
คะต้องเปลี่ยน
นะคะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกับพี่เชอรี่คำถามแรกนะคะผมอยากทราบว่าการออกกำลังกายมากๆจะก่อให้เกิดโรคข้อต่อได้หรือไม่ครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอล
ครับ ครับ นักฟุตบอล
ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะดี
ครับ
ค่ะ
ต่อหลอดเลือด ดีต่อระบบปอด
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าออกที่แบบว่ามันทำให้เกิดแรงกระแทกมากเกินไปแล้ว
ครับ
อืม
พออายุเยอะขึ้นไม่เหมาะแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเป็นนักฟุตบอลก็อาจจะแค่สัก สามสิบห้า ใช่ไหมคะส่วนใหญ่สามสิบห้านะคะ
เท่าที่เห็นเฉลี่ย ครับ
วิ่งไม่ไหวเหนื่อย
เกินกว่านี้เกินกว่านี้เขาก็ไม่ให้แล้วล่ะ
สามสิบต้นๆนี่เขา retire กันแล้วครับ
อันตรายค่ะอันตรายต่อสุขภาพ
อืม ค่ะนักกีฬาเนี่ยอาจจะยังยังยังน่าโอเคนะ
ครับ
เพราะเขาจะมีการสอบ
ครับ
แต่พวกคนที่เหมือนกับแบบว่าเป็นคนธรรมดาหนุ่มออฟฟิศ
ครับ
นานๆทีไปเล่น
อืม
ไปรวมกลุ่มกันไปเล่นฟุตบอลเนี่ยมดเห็นกลับมาเจ็บตัวทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ ต้องวอร์ม ค่ะต้องวอร์มร่างกาย ต้องวอร์มร่างกายเบาๆก่อนทุก
อ๋อ
ครับ
ครั้ง ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยวอร์มใช่ไหมคะ
อ๋อ การวอร์มร่างกายเนี่ยมันเหมือนเป็นการ
ใช่ไปถึงก็ลุยเลย
เป็นการยืดค่ะ
เป็นการเตือน
เป็นการยืดเส้นยืดสายเป็นการเตือนให้ร่างกายเพราะว่าเออเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายแล้วนะอะไรอย่างเงี้
อื ม จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะอ่
ครับ
ยค่ะ
ครับ รวมทั้งเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องมือ
า
support นะ support เข่า support กระดูกข้อต่างๆ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะใช้ด้วย
ค่ะถูกต้องค่ะ
บาง
โดยเฉพาะ
ถูกต้องค่ะ
คนไปถึงกลัวเพื่อนเพื่อนล้อ
พวกเราทั่วไป อืม
อุปกรณ์เยอะนะ
อายุมากใส่
โรโบคอปเหรอคะ
เอออุปกรณ์เยอะนะอย่างนี้เออแต่อย่าไปล้อเพื่อนนะเขากำลังดูแลร่างกายตัวเองอยู่
เดี๋ยวจะเป๋กลับบ้านนะครับใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับผม ครับ
ค่ะ
คำถามต่อไปครับคุณหมอครับ เอ่อ ปกติแล้วนะครับเป็นคนอ้วนค่ะ
ปกติเป็นคนอ้วน
นะครับอยากทราบวิธีป้องกันโรคข้อต่างๆนะครับ แบบง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน เพราะว่าไม่ค่อยชอบรับประทานยา
อืม
ดีเลยค่ะการรับประทานยาก็อย่างที่บอกมีผลข้างเคียงเยอะนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ลดความอ้วนนะคะ
นั่น
ก่อนเลยครับ
ลดน้ำ
น่ะยากพี่เชอรี่
ครับ เป็นข้อแนะนำนะครับ
ลดน้ำหนักก่อน
พี่เชอรี่แนะนำนะครับ ครับ
ค่ะ ลดน้ำหนักก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บริหารร่างกายแบบว่าไม่เกิดแรงกระแทก เช่นจักรยานเขาเรียกว่าจักรยานบกนะคะ
อืม ครับ
อ๋อ
ที่แบบว่ามีการเคลื่อนไหวข้อ
หมุนหมุนหมุนมือหมุน
ครับ
ค่ะ
แขนได้ไหม
ค่ะแล้วก็ว่ายน้ำ
อืม
อ่
ครับ
อาจจะใช้
า
โยคะรำมวย
ครับ
ค่ะ
จีนนะคะ
ครับ
หรือเดินเดินแบบ
ครับ
อืม
ว่าเบาๆ เดินเบาๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เดินแบบกระแทกกระแทก
อ่
ครับ
นะคะ
า
ข้อสำคัญสุด
แต่เหนืออื่นใดต้องลดน้ำหนักค่ะ
ลดน้ำหนักก่อน
ลดน้ำหนัก
แต่คนที่มีน้ำหนักตัวเกินเนี่ยช่วงแรกของการออกกำลังกายต้องเรียกว่าใช้กำลังใจนะ
อืม
ใช่ค่ะ
มันจะมันมันยากอะพี่ตั้มแล้วมันมันอึดอัดมันเก้เก้กังกังไปหมดคือเขาเรียกว่าต้องมีวินัยและต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
ขั้นสุดยอด ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราถามคนที่น้ำหนักเกินทุกคนนะคะระหว่างยืน
ครับ ครับ
เดิน นั่ง เขา
ค่ะ
ครับ
จะเลือกอะไร
ครับนั่ง
นั่ง
นั่งนะคะแล้วถ้านั่งกับนอน
ครับ บวกนอนครับ
เขาเลือกนอนค่ะ เพราะว่าเขาเหนื่อยกับการแบกน้ำหนัก
แน่นอนครับ
เหนื่อยนะ
ตัว
ครับ
เขาเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่วิธีการลดความเหนื่อยที่ดีคือลดน้ำหนัก
ครับ
ค่อยๆลด
มันก็จะลดความเหนื่อยด้วยค่ะ
ใช่
เอานะ เริ่มต้นค่อยๆซะ
ครับ
ดีกว่าไม่เริ่มเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่าการรับประทานอาหารเสริมมีส่วนช่วยในโรคข้อต่อ คือทราบมาแล้วแหละว่ามันมีส่วนช่วยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องทานอาหารเสริมที่อยู่ในกลุ่มไหนดีคะ
ครับ
เอ่อข้อต่อก็อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ แคลเซียมคอลลา
แคลเซียม
แคลเซียม
เจน
แน่นอนนึกถึงมา
คอลลาเจน
ค่ะแล้วก็กลุ่มที่ช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงในร่างกายเช่น
เลยคอลลาเจน ครับผม
อืม
กลุ่มอาหารจากสัตว์ทะเลทั้งหลาย
เออ
อืม
มีนะคะช่วย
ครับ
พวกวิตามินช่วยไหมคะพี่
ช่วยทั้งหมดเลย วิตามินช่วยไหม วิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม
อ่าวิตามินดีวิตามิน
ครับ อื
ค่ะ
ดีเราได้
ม
วิตามินดี
ส่วนใหญ่เราได้มาจากหมดเคยได้ยินแต่เออ
แสงแดด ใช่ไหมฮะ
แสงแดด
ได้รับมาจากแสงแดดตอน
ได้จากแสงแดด
ตอนเช้านะคุณผู้ชมไม่ใช่เที่ยงเดินไปกลาง
อ่อนๆ ค่ะเป็นวิตามิน
นะฮะ
แดด
ที่ไม่จำเป็นต้องรับประทานเข้าไปแต่ถ้าเป็นคน
ครับ
อืม
ไม่โดนแดดเลย ก็อาจจะจำเป็นต้องรับประทานวิตามินดีจากการสังเคราะห์ค่ะ
ครับ
อ๋อเพิ่มเติมเข้าไปพี่เชอรี่ค่ะถ้าเกิดเราสงสัยว่าเอ๊ะน้ำในข้อมันหมดเรากินน้ำเยอะๆแทนได้ไหม
ครับ ครับ
การ การดื่มน้ำนะคะ ร่างกายจะนำไปใช้กับอวัยวะที่สำคัญที่สุดก่อน
เอา
ครับ
เช่น
อีกแล้วนะร่างกายนะ
<laughs> หัวใจปอดนะคะ
ต้องเขียนใบสั่งไหมครับ
กระเพาะอาหาร
อืม
ลำไส้กว่าจะมาถึงข้อเนี่ย
หมด
ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ครับ
และที่น้อยสุดคือมาถึงผิว ยิ่งน้อยหนักใหญ่เลยค่ะผิวจะมา
อืม
อ๋อ
หลังสุดเลยค่ะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดื่มน้ำให้เป็นปกติดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะดื่มปกติ
นะคะ
ให้เพียงพอ
ดีอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ค่ะ
ให้เพียงพอดีอยู่แล้วแต่ถามว่าโอ้มันจะพุ่งเข้าไปช่วยเหลือเรื่องข้อเลยหรือเปล่าเนี่ย
ผม ครับ
มันช้า
อาจจะช้านิดนึง
ช้าค่ะ
ครับ
นะ
ไม่ทันค่ะ
ต้องเสริมด้านอื่น
เออไม่ทันเราเสริมอย่างอื่นเข้าไปดีกว่า
ครับ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อเรื่องโรคเกี่ยวกับข้อเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองรวมทั้งวิธีการรักษาด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่เชอรี่ค่ะคุณวิจิตราตงศิริค่ะขอบพระคุณค่
ครับ ขอบคุณครับ พี่เชอรี่ครับ
ยินดีค่ะ
ะ ในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะกลับมาพูดคุยกับเราในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพที่ดีนะคะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ